สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ciga Design X Series Quartz เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel เราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Ciga Design เรือนนี้นะครับก็เป็นคอลเลกชันที่แบบออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ สังเกตได้จากกล่องนะฮะ กล่องเนี่ยจะยังเป็นดีไซน์ที่มาจากยุคก่อนก่อนนะฮะ คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นกล่องสีขาวหมดแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยก็เป็นแบบกล่องแบบดั้งเดิมเลยนะฮะ ซึ่งด้านในไม่มีอะไรเลยนะ เปิดมาปั๊บเจอแค่นาฬิกาอย่างเดียวเลยนะครับ โดยที่ X Series เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปคุ้นๆกับรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะครับ ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นคนละรุ่นกันนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็น Quartz X Series นะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็น X Series Mechanical นั่นเองนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ แบบพิเศษมากๆเลยนะ ก็คือเรื่องของเข็มแล้วก็หน้าปัดนะครับ เรามาดูเรื่องของเข็มก่อนเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเข็มของเขาเนี่ยมันจะมีความพิเศษมาก คือมันจะแบบเป็นเข็มยาวๆพาดจากซ้ายไปขวาเลยนะฮะ ทั้งเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีเนี่ยมันจะเป็นเข็มหน้าตาแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่มันจะต่างกันตรงที่ปลายเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแล้วก็ปลายเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งเข็มนาทีเนี่ยคือเข็มที่ปลายแดงนะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงเนี่ยคือเข็มที่ปลายเหลืองนะฮะ โดยที่เข็มแบบนี้แน่นอนนะการอ่านค่าเนี่ยไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ คือจริงๆถึงแม้ว่ามันจะมีสองเข็มเหมือนกับนาฬิกาทั่วไปนะฮะ แต่ด้วยความที่เขาดีไซน์มาแบบเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ เป็นเข็มยาวๆเลยอะทำให้การกวาดตาโดยธรรมชาติของเรานะครับ เวลาเรากวาดตาทีนึงอะเราจะต้องแบบกวาดแบบไปรอบๆเข็มมากๆเลยอะเพื่อดูว่าปลายเข็มมันอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วจังหวะนั้นอะมันจะต้องมาคิดอีกนะครับว่า เอ๊เข็มสีแดงหรือว่าเข็มสีเหลืองอะอันไหนมันคือเข็มนาทีนะนะฮะ คือเอาจริงนะผมใช้งานมาแบบเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยนะว่าตกลงแดงหรือเหลืองอ่ะมันคือเข็มนาทีนะครับ คือมันต้องมาคอยเตือนสติตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าก็ต้องหาวิธีการจำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งเลยที่เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้ามปัญหานี้ไปได้นะ ไม่ได้ซีเรียสมากที่จะต้องเสียเวลาในการอ่านนิดหน่อยนะครับ ตัวเข็มเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบมีความเท่มากๆนะฮะ มันก็จะมีความเก๋ๆอย่างหนึ่งนะคือเหมือนกับว่าเป็นนาฬิกาที่เราดูเวลาได้คนเดียวนะครับ คือคนอื่นถ้าเกิดไม่คุ้นเคยนะ มาแอบมองนาฬิกาเราเนี่ยก็จะมีการงงไปข้างหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องแรกเรื่องของเข็มนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องของหน้าปัดนะครับ คือหน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีลาย pattern ที่น่าสนใจมากนะฮะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคุ้นมากเลยนะฮะ เหมือนจะเคยเห็นลายหน้าปัดเนี่ยบนนาฬิกาเรือนไหนไม่รู้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่ามันคล้ายๆกับลวดลายของหน้าปัด Grand Seiko มากๆนะฮะ คือ Grand Seiko เนี่ยมันจะมีรุ่นที่หน้าปัดเป็นลาย Iwate นะครับ เป็นลายของเทือกเขาที่แบบมองจากสตูดิโอการออกแบบของ Grand Seiko นะฮะ มันจะมาเป็นแนวนี้เลยนะครับ เหมือนกับว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นจุดยอดของภูเขานะฮะ แล้วก็มองลงมาเนี่ยไล่ไปไปเรื่อยๆ ไปที่โคนฐานภูเขาอะไรแบบนี้นะครับ หน้าปัดเรือนนี้แบบได้ feeling นั้นเป๊ะเลยนะฮะ และต้องบอกเลยนะว่าคุณภาพ texture เนี่ยทำออกมาได้อย่างเนียนเลยนะฮะ คือเนียนจนงงเหมือนกันนะ เอาไปเอามาเนี่ยกลายเป็น Ciga Design Iwate ได้เลยนะครับเรือนนี้นะ แล้วก็เวลาหมุนไปหมุนมานะครับ มันก็จะมีการเล่นแสงแบบ sunburst เบาๆนะครับ เพราะว่า texture เนี่ยด้วยความขรุขระแบบนี้ปั๊บเนี่ย มันก็จะไม่ได้สะท้อนมากนะ แต่มันก็ยังพอสะท้อนเห็นแบบจางๆนะฮะ คือแบบใช่เลยอะผมว่ามองกี่มุมก็นึกถึง Grand Seiko ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยให้มาเป็น Mineral Crystal นะครับ การตัดแสงทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะ หลายๆมุมเห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีนะครับ ก็ทำให้เราเห็นพวกลวดลายพวกเข็มได้ชัดเจนดีมากเลยนะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็นเคสแบบสไตล์กลมๆเลยนะครับ แล้วก็มี Ciga Design ด้านข้างแบบนี้นะฮะ ด้านขวามีเม็ดมะยมมาให้อันเล็กๆเลยนะครับ การใช้งานเนี่ยดึงออกมาหนึ่งทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เลยนะฮะเราก็จะเห็นเลยนะว่าเข็มเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับ เข็มนาทีสีแดงเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วมากนะ อย่างที่บอกนะฮะ เวลาเราหมุนตั้งเวลาเนี่ยเราถึงจะรู้นะว่าเข็มมันไหนมันคือเข็มนาทีนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ใช้นานๆนะและลืมจำอะนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการตั้งเวลาเอานี่แหละ ถึงจะรู้ว่าไหนมันคือเข็มนาทีนะฮะ ส่วนขนาด case size นะฮะ ทรงมากลมๆเลย แล้วก็ขนาด สี่สิบสาม มิลนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง มิลเท่านั้นนะฮะ ซึ่ง lug to lug เนี่ยก็เท่าขนาด case size นั่นแหละนะครับ เพราะว่าทรงมันมากลมดิกแบบนี้เลยส่วนฝาหลังมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยเจอนาฬิกาที่แบบมีการสกรีนว่ามันได้รับ Red Dot ลงไปบนฝาหลังเลยนะฮะ คือปกตินาฬิกาที่ได้รับรางวัลอะส่วนมากเขาก็จะไม่ยุ่งอะไรกับบนตัวเรือนนะ คือก็จะไปอยู่ในใบโปรโมทในโปสเตอร์หรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่เรือนเนี้ยมีการใส่รางวัลเนี่ยลงไปเลยบนฝาหลังนะครับ คือเข้าใจแหละว่าภาคภูมิใจมากนะฮะ แต่อันเนี้ยก็แอบรู้สึกว่ามีความแบบเอ๊ะมันดูโจ่งแจ้งเกินไปหรือเปล่านะครับ ดูมีความแบบโอ้โห proud to present รางวัลนี้มากๆนะฮะ ซึ่งจริงๆรางวัล Red Dot ที่เขาได้เนี่ยมันเป็นรางวัลชมเชยด้วยนะ ไม่ใช่ winner นะครับ อันนี้ก็ดูแบบขำๆดีนะฮะที่มีการใส่ลงไปตรงนี้ด้วย ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้ สาม เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือ สาม บาร์นะ โดนน้ำกระเซ็นน้ำฝนได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าแช่น้ำไม่ได้นะครับ วัสดุเนี่ยเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนเลยนะฮะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายเหล็กถักที่คุณภาพโอเคนะฮะ แต่ว่ายังโค้งได้แบบไม่ได้เทพมากเท่ากับสายแพงๆนะครับก็โอเคนะ เข้าใจได้ตามภาษานาฬิการาคาประมาณนี้นะครับ มันก็ยังแบบไม่ได้ลื่นไม่ได้ smooth มากนะฮะ จับจับดูก็ยังมีความแบบสากๆแน่นๆอยู่บ้างนะ หลายๆจุดอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเนียบมากเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะ วิธีการใส่เรือนนี้นะครับ ก็สามารถเกาะไปแบบนี้นะครับ ล็อกไปตรงนี้นะ แล้วก็ snap แบบหนึ่งที แล้วก็ snap อีกหนึ่งทีนะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้เลย เวลาอยู่บนข้อเนี่ยก็ออกมากลมๆดิกๆแบบนี้เลยนะครับ คือด้วยความที่นาฬิกามันไม่มีทรง lug นะฮะ เวลาคนข้อเล็กใส่อะมันก็จะดูแบบเหมือนใส่ bracelet หรือว่าใส่กำไลข้อมือเลยอะแล้วก็มีอะไรไม่รู้กลมๆมาแปะลงไปนะครับ ก็จะดูประหลาดๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้เห็นดีไซน์ของสายมากเท่าไหร่นะฮะ เห็นแค่ดีไซน์ของนาฬิกาเนี่ยเกือบจะเพียงอย่างเดียวเลยบนข้อมือเรานะครับ แต่ถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่ก็จะเห็นเนื้อสายเยอะหน่อยนะฮะ มันก็จะดูเป็นนาฬิกามากขึ้นนะ ส่วนในการใช้งานนะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ เวลาหมุนขึ้นหมุนลงแล้วเราเห็นลาย pattern ที่มันเป็นแบบอิวาเตะแบบนี้นะครับ ผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นนาฬิกาแพงได้มากๆเลยอะแล้วก็ไอ้ความที่แบบมันเป็นกากบาท X แบบนี้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่เก๋ดีมากๆนะฮะ ใครที่เห็นเราใส่เรือนนี้ไปอ่ะ ส่วนมากก็จะมาทักอ่ะว่าแบบ เอ๊ะมันดูเวลายังไง แล้วก็พอมาดูเวลาใกล้ๆปั๊บเนี่ยก็จะมาอึ้งแล้วก็มาตกใจกับลาย pattern แบบนี้ด้านในหน้าปัดนะครับที่มันดูเท่มากๆนะฮะส่วนเรื่องความเนี้ยบต่างๆนานาเนี่ยเอาจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้น้อยหน้านะไม่ใช่ว่าเห็นราคามาถูกๆเนี่ยจะแบบ detail ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะฮะส่วนขอบๆเนี่ยส่วนที่มันเป็น marker นะครับสกรีนมาอย่างคมเลยนะฮะคือแบบทำมาดีมากเลยนะถึงแม้ว่า texture พื้นผิวเนี่ยมันจะมีความขรุขระมี texture แบบนูนๆนะฮะแต่พวก marker ขอบๆด้านนอกเนี่ยมาแบบละเอียดแล้วก็คมกริบเลยนะครับทำมาได้ดีมากจริงๆนะตัวโลโก้ก็แบบใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับลองดูข้างๆนะหมุนขึ้นหมุนลงนะฮะเห็นมันสะท้อนแสงเล่นกับแสงแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหดีงามมากนะฮะส่วนราคาเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสะเทือนใจเหมือนกันนะครับสะเทือนใจในแง่ดีนะฮะเพราะว่าตั้งมาแค่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะฮะคือ สองพันหนึ่งร้อย นะและได้หน้าปัดแบบ feeling เหมือน Grand Seiko แบบเนี้ยผมว่าไม่ต้องมีอะไรมาคิดต่อละนะครับยังไงใครที่อยากจะสัมผัส feeling หน้าปัดแบบ Iwate นะครับแต่ว่าใช้งบน้อยๆเลยอ่ะน้อยกว่าประมาณร้อยเท่าอ่ะนะครับลองมาดูเรือนเนี้ยผมว่าให้ feeling บางอย่างได้ใกล้ๆกันเหมือนกันนะฮะแต่แน่นอนนะภาพรวม mood and tone แล้วก็ทรงนาฬิกาเนี่ยแตกต่างกันมากๆอยู่แล้วนะครับมันอาจจะได้แค่ texture ของหน้าปัดที่มีความใกล้เคียงกันนะครับยังไงใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองมาดูเรือนนี้กันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ